สวัสดีครับผม พบกับเราช่องน้องมีชัยนะครับผมวันนี้ก็ พา เราจะพาป้าขนุนไปถูต้นไม้กันนะครับผมเพราะว่า ก็ต้องพาไปอาบน้ำถูต้นไม้ทุกวันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ป้าขนุนก็ได้ ท้องได้ยี่สิบเดือนกับ สิบวันนะครับผมสิบวันละ ใกล้จะคลอดแล้ว เราจำเป็นต้องพาออกกำลังกายทุกวันนะครับผม เดินออกกำลังกายเดินกินหญ้าอาบน้ำนะครับผมให้น้องผ่อนคลาย เนาะ ตอนนี้อาการป้าขนุนยังไม่มีอาการนะครับผมยังไม่มีอาการหรอก แต่ใต้ท้องก็ บวม บวมแล้วน้ำนมก็เริ่มไหลแล้วนะครับผมแต่นมก็ เป็นช้างที่นมเล็กนะครับผมนมเล็กมาก แต่น้ำนมไหลแล้ว แต่ท้องโตนะครับผมท้องโตมาเนี่ย หนูเนย ขนุนนี่ก็จะเป็นช้างที่กินหญ้าเก่งนะครับผมกินอาหารเก่งมาก นะครับผมไม่เลือกอาหารเนาะ กินอาหารไม่ค่อยเลือกเท่าไหร่ไป อาบน้ำเร็ว เวลาได้กินหญ้านี่เรียกไม่ค่อย ได้ยินนะครับผมไม่ค่อยนี่เลย ไปไปไปมามามา แน่แน่แน่ไปอาบน้ำก่อนมามามา ไปอาบน้ำก่อน เบนมา ดูนะครับผมได้กินหญ้านี่เรียกไม่ยอมมาเลยนะ ก็จะเป็นช้างที่ กินหญ้าเก่ง อ่ะ นี่นะครับผมที่อาบน้ำแล้วก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ถูต้นไม้ ต้นมะม่วง ตายไปสองลูกแล้ว นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ละวัน อาบน้ำแล้วก็จะพาเดินปล่อยกินหญ้าแล้วก็เดิน เมื่อกี้ก็พาน้องมีชัยมาละ เบนเร็วเบนเฮ้อ ลีลา จะหาเขาจะหาอะไรกินตลอดเวลาเลยนะ ไม่รู้ว่า เขาเนี่ยอยากให้ลูก <laughs> ได้กินอิ่มหรือยังไงนะครับผมเพราะว่า ก็จะเป็นช้างที่หาอาหารกินตลอดเวลาเลย เป็นช้างที่กินเก่ง แต่หุ่นของเขาเนี่ย จะเหมือนช้างสีดอนะ นะครับผมประวัติ ก็เคยมีลูกมาแล้วหนึ่งเชือกนะครับผมป้าขนุนแต่ลูกเสียเนาะ ตอนนั้นตั้งท้องกับพ่อพลายเบิร์ดนะครับผมพลายเบิร์ด ตั้งท้องยี่สิบเดือนกับยี่สิบวันนะครับผมคลอดคลอดมาเป็นตัวผู้ นะครับผมเป็นแม่ใหม่คลอดยากนะครับผมตัวใหญ่ ลูกตัวใหญ่คลอดยากทำให้น้องเสียตอนคลอดนะครับผม ตอนนี้น้องก็ตั้งท้องอยู่กับ พลายพรชัยเนาะพลายพรชัยเป็นเป็นลูกของพ่อพลายเบิร์ดนะครับผม พ่อเดียวกันกับน้องมีชัยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ยี่สิบเดือนกับยี่สิบวันนะครับผมก็น่าจะเร็วๆนี้นะครับผมน่าจะเร็วๆนี้แหละ นี่กิจวัตรประจำวัน เราก็จะพามาอาบน้ำขัดตัวแล้วก็เดินกินหญ้าเดินเล่นนะครับผมเดินเล่นๆนะครับ นี่ ตอนนี้ถุงน้ำถอยถอย นี่ แกจะเป็นป้าขนุนเนี่ยแกจะเป็นสายแบบ พันธุกรรมเขาออกจะ หน้าขาวนะครับผมช้างมันจะมีหลาย หลายพันธุกรรมเนาะพันธุกรรมบางเชือกก็จะดำ ทั้งตัวบางเชือกก็จะ ขาวๆดำๆอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นตั้งแต่เล็กเลย ถ้าช้างเชือกที่ดำๆเขาก็จะดำมาตลอด แต่นี้ก็จะเป็น หนังบางๆหน้าขาวๆนะครับ อาบน้ำถูต้นไม้ให้น้องผ่อนคลายนะครับผมให้น้องสดชื่นเวลา แดดร้อนๆนี่ครับผมพามาอาบน้ำ เพื่อให้น้องได้ผ่อนคลายนะจะได้ไม่เครียดนะครับผมลูกในท้องก็ได้สบายตัวไปด้วย ถูต้นไม้ หักไปสองต้น ป้าขนุน นะครับผม ป้าขนุนก็จะชอบถูต้นนี้ส่วนแม่มีนาก็จะชอบถูต้นนี้นะครับผมถูต้นนี้ บ้านเราก็ไม่ค่อยมีพื้นที่นะครับผมไม่มีพื้นที่เราก็ได้แค่เดิน แถวนี้นะครับผมเดินแถวนี้นิดหน่อย นะครับ นี่ เขาอาบทั้งอาบทั้งกิน นะครับผมนี่ทั้งอาบทั้งกิน สบายตัวนะครับผมน้องก็จะผ่อนคลายเนาะ อ่ะ อาบน้ำเสร็จ โอเค เดินกลับบ้านนะครับผมกลับบ้าน ก็จะแวะประจำนะครับผมสวนเนี้ย หาเล็มหญ้า นี่เขาจะเดินเล่นแล้วก็ปล่อยเขา แน่แน่ ไปนุ่น เดินเล่น พรวด ดูถ่ายมีแต่น้ำ อืมอืมออกให้หมด ขี้ใส่สวนเขาอีก ก็เดินเล่มเลนให้ให้เล็มกินหญ้านะครับผมเขาจะเนี่ยหากินเครือเล็กๆนี่แหละตามพื้นนี่แหละ แล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นสักเดินเล่นสักยี่สิบสามสิบนาทีนะครับผมแล้วก็ พาเข้าบ้านเนาะว่าแดดร้อน คันคันอวัยวะเพศ น่าจะใกล้แล้วนะแม่แม่น่าจะใกล้แล้วนะครับผม ให้เขาได้เดินผ่อนคลายนะครับผมเดินแล้วก็เดินเล่นผ่อนคลาย เดินไปเดินมาจะถูแต่บ้านเขานี่แหละพ่อควานก็เลย จะได้พาเข้าบ้านเลย ชอบ มันไม่มีหญ้ากินนะครับผมก็แค่ เดินเล็มเป็นเครือ เครือ เนี่ยเขามาหาเล็มกินเครือไม้ เราก็ต้องปล่อยหาเครือให้เขากินนะ เขาก็จะได้เดินมาอย่างเงี้ยเขาก็จะหาเล็มกินเครือไม้เครือ ที่เลื้อยนะครับผมตามต้นไม้เนี่ยแหละ เปลี่ยนอาหารบ้างนะครับผม ที่เดินก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนเขานะครับผมเพราะว่าจะเดินออกนอกหมู่บ้านช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากเดินนะครับผมเพราะว่าเขาจะฉีดยา ข้าวกันนะครับผมฉีดยาข้าวกันก็เลยไม่ค่อยอยากเดินกลัวว่าน้องเดินไปแล้วก็จะ ไปดึงกินหญ้ากินอะไรที่มี เขาฉีดยานะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากพาออกก็จะเดินเล่นแต่ในหมู่บ้านเนี่ยแหละครับผมอาบน้ำแล้วก็เดินในสวนเดินเล่นนิดหน่อยก็เข้าเข้าหลักนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้เราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ช่องช้างสายทุ่งกุรานะครับผมอยู่ห่างจากเพื่อนนะครับผม ฝากคุณแม่เข้ามากดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ